สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักที่เรียกได้ว่าเป็นตัวไซส์ใหญ่ขึ้นมานะฮะแล้วก็เน้นความดูแลง่ายใช้งานง่ายเป็นหลักเลยนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ TCM 866 นั่นเองนะครับอ่ายี่ห้อ TCM นะถ้าเกิดท่านใดที่ใช้งานกันอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าตัว TCM แบบนี้เนี่ยข้อดีข้อเด่นของเขาเลยคือว่าเขาเป็นรถตักที่ดูแลง่ายใช้งานง่ายนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็จะเหมือนกับหกล้อสิบล้อบ้านเราเลยนะครับอ่าพวกอารมณ์อะไรนะฮะการ maintenance การหาช่างเนี่ยจะหาได้ง่ายนะครับแล้วก็พวกค่ากองค่าอะไรเนี่ยจะมีราคาย่อมเยาด้วยนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัว TCM 866 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักนะฮะที่มีขนาดบุ้งกี่เนี่ยสามคิวครึ่งเกือบสี่คิวแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ตีเป็นสี่คิวก็ได้นะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเหมือนกับเขาขยายปากออกมานิดนึงแล้วนะฮะก็ตีเป็นสี่คิวก็ได้นะครับกลมๆเลยนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็สภาพบุ้งกี่เนี่ยก็มาสวยนะไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะฮะสายดูแลง่ายนะฮะต้องมีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของขนาดยางของเขาเนี่ยตัวนี้นะฮะจะใช้ยางเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับอ่าหรือว่าถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ไม่คุ้นหูกับรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบไม่ง่ายเนี่ยเขาก็จะเทียบเท่ากับเอ่อโคมัสุนะฮะที่เป็นตัว ดับเบิลยู เอ สี่สามศูนย์นะครับตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็น Caterpillar เนี่ยก็จะเทียบกับประมาณ Caterpillar เก้าหกสองนะครับอ่า Cat เก้าหกสองนะหรือว่าถ้าเทียบกับ แซด ดับเบิลยู เนี่ยจะประมาณ แซด ดับเบิลยู สองห้าศูนย์นะครับลูกค้าครับนี่เทียบให้ดูสามยี่ห้อเลยนะครับอ่าจะได้เทียบรุ่นกันถูกนะเนี่ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของแขนอาร์มของเขาเนี่ยก็มาสวยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามอะไรเลยนะฮะเนี่ยนะครับเป็นเนื้อเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะอ่า TCM นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ของเขาเนี่ยก็แน่นอนเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายเป็นหลักนะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque ธรรมดาเลยนะฮะง่ายๆบ้านๆเลยนะครับ นี่นะฮะเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะฮะสภาพเกียร์เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะแห้งดีหมดเลยนะครับจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะฮะลูกค้าครับนี่นะด้านหลังเนี่ยก็จะติดสติกเกอร์ติดตา TCM แบบนี้เลยนะครับอ่าขวัญใจสายดูแลง่ายนะฮะตัวนี้นะครับ เนี่ยนะเอาไปไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับเติมน้ำมันขับกันอย่างเดียวเลยนะฮะตัวนี้นะครับเนี่ยนะแล้วก็ในส่วนของเนื้อตัวคัสทรงคัสซีของเขาเนี่ยก็มาสวยนะครับรอยสนิมหรือว่ารอยผุอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะฮะถือว่าดีมากๆนะครับคัสซีตัวนี้นะ นี่นะฮะ แขนเกิดนี่รอยร้าวรอยดามไม่มีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องยนต์กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะฮะเราก็จะเจอเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะฮะเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ตามที่ได้แจ้งไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรถที่เน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะเครื่องของเขาเนี่ยเหมือนกับหกล้อสิบล้อนะครับตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาก็ใช้งานเป็นเครื่องยนต์ของนิสสันนะฮะอ่ารหัส เอ็น เอฟ หก นั่นเองนะครับแน่นอนเจ้าตัวนี้เนี่ยพวกอารมณ์อะไรนะฮะค่ากองค่า maintenance เนี่ยจะหาได้ง่ายนะครับแล้วก็มีราคาย่อมเยานั่นเองนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์นะฮะของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะเครื่องยนต์ฝั่งเทอร์โบเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆนะสภาพเครื่องของเขาเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับแห้งดีมากๆนะนี่นะฮะแล้วก็ถัดมาด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสภาพในฝั่งของหัวฉีดของเขานะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะเครื่องเครื่องเนี่ยสวยหมดเลยนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะฮะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพในฝั่งของเครื่องยนต์ของเขานะครับเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับไปลองขับ test กำลังเครื่องนะฮะกำลังเกียร์กำลังปั๊มของเขากันดูนะครับจะได้รู้ว่าแรงการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะยังทำงานได้แรงดีอยู่หรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ นี่นะฮะก็ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว TCM 866 คันนี้นะนี่นะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ชึบนี่พอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของ control ก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะฮะตามสไตล์รถใหญ่นะขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของแรงปั๊มเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับก็สามารถกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะนี่นะฮะอันนี้เนี่ยไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะครับก็กดตัวลอยได้สบายๆเลยนะฮะ นี่นะครับ นิ่มนะถือว่านิ่มดีมากๆนะ นี่นะฮะแล้วก็ถือว่าปื๊ดป๊าดเอาเรื่องเลยนะฮะลูกค้าที่เป็นสายเกษตรนะฮะลานมันเนี่ยน่าจะชอบมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะนิ่มนะฮะ อ่า control นิ่มนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ torque ตามสไตล์เกียร์ torque เลยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมีมาให้ทั้งหมดสี่เกียร์นะครับเดินหน้าสี่เกียร์แล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันเบื้องต้นนิดนึงนะฮะเบรกมือปลดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะฮะไปจนถึงเกียร์สี่ให้ดูเลยนะครับจะได้รู้ว่าเกียร์ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะฮะ นะฮะอันนี้เป็นเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะฮะ เอ เกียร์สามนะครับ อ่าลองได้ไม่เต็มระบบนะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใหม่นะฮะเดี๋ยวลองถอยหลังกันบ้างนะครับตะกี้ผมลองเกียร์หนึ่งไปแล้วเดี๋ยวลองถอยหลังเกียร์สองนะครับเริ่มที่เกียร์สองนะ อ่าเกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะฮะ เกียร์สี่นะครับ เออ อ่าถือว่าในส่วนของเกียร์เนี่ยใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะเดี๋ยวลองลากเกียร์หน้านะฮะลากเกียร์เดินหน้าเกียร์สี่ดูนะครับนี่ test กำลังเกียร์นะฮะ อ่าโอ้รอบถือว่ามาไวมากๆนะฮะตัวนี้นะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะฮะเนี่ยนะครับลากถอยหลังอีกทีนึงนะฮะ นี่นะฮะ นิ่มๆ smooth smooth เลยนะครับอ่าในส่วนของเกียร์ก็ถือว่าทำงานได้แรงแล้วก็นิ่มไวดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับลากให้ดูอีกทีนึงนะฮะ นิ่มๆเลยนะครับไม่ต้องเหยียบรอบไม่ต้องรอรอบนานนะตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะฮะ test ปั๊ม test เกียร์นะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับของเจ้าตัว TCM 866 คันนี้นะฮะก็ถือว่าแรงดีหมดเลยนะฮะเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับอ่าโอเคสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก TCM 866 คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ได้บนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ได้ชมการทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่ามาสวยนะฮะและก็เครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานแน่นแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับที่สำคัญค่าตัวของเขาเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับประตูรถตัก TCM 866 คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะพลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ